แซวเล่นครับ
ไลฟ์แล้วนะ
เอาไลฟ์แล้วเหรอ
ไลฟ์แล้ว
ไม่กดปุ่มกดปุ่มเลยเหรอ
เขากดนานแล้วหนู
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
เสียงเสียงพัดลมเข้าไปก็เข้าไปปะ
มางานผมต้องสวัสดผมหน่อย
คุณพี่คุณพี่พัดลมเข้าไปค่ะ อ่า
ครับ
อ่ะ
อาเตตะวันค่ะ Friend of Vichy
Friend of Vichy
ตั้งตั้งใจไว้อย่างดีเลย
วันนี้ผมก็เลยเห็นไหมครับ
เออผมก็เลยต้องมาจำเป๊ะหน่อยผม
อ่า
ครับ
เป็นไงฮะกับตำแหน่งนี้ Friend of Vichy
ก็ ปีหนึ่งแล้วรู้สึกพอมาเป็นก็
เออ
เราดูแลผมอ่าผมดูแลตัวเองดีขึ้นผมดูแลผมดี
เอ
<laughs> ไม่รู้ผมไหนแล้วตอนนี้
อ
ก็รู้สึกว่าเราแบบใส่ใจเรื่องผมเยอะขึ้นมากอันนี้คือเรื่องจริงไม่ได้เกี่ยวกับมาพูดเพราะเป็น
อ่า
friend แต่ว่าแต่ก่อนอ่ะ คนเรายิ่งแบบเด็กผู้ชายมันจะไม่ค่อยดูแลตัวเองใช่ไหม
อ่า
มันดูแลหน้านี่ก็ถือว่าบุญละ
อ่า
ผมนี่คือที่หลังสุดเลยนึกออกปะแต่พอมาแบบมาทำงานในวงการจริงๆกับผมเราเราใช้เยอะมากเซ็ตทุกวันเหมือนกันอะไรเงี้ยโดนไดโดนอะไรเงี้ยแล้วแบบมันจะเริ่มรู้ตัวที่รู้สึกว่าผมเริ่มร่วงเริ่มอะไรเงี้ย
เออ
แล้วพอหลังๆปะเออรู้สึกว่าต้องดูแลก็เลยเอามามาจริงดูแลจริงจังขึ้นรู้สึกว่าตอนนี้ผมแบบสุขภาพดีขึ้นเยอะมาก
ตอนวันนี้มันช่วยยังไงบ้างสำหรับวิชี
อ่ะมันจะมีหลายหลายสูตรใช่ไหมครับแต่ว่าสูตรที่ตอนเนี้ยที่แบบอ่าเขาเรียกว่าเป็นฮีโร่ของวันนี้เป็นสูตรแบบ anti dandruff คือคนที่มีรังแคก็จะแบบใช้ตัวเนี้ยแล้วคือเอางี้มันเป็นเขาเคลมว่าเป็นแชมพูที่แพทย์ผิวหนังอันเลือกอันดับหนึ่ง
อ่าฮะ
ใช่ที่อันดับหนึ่งที่แพทย์ผิวหนังแนะนำ
จริงๆลักษณะมันคือเป็นเป็นเวชสำอาง
คือมันจะมีความเป็นแบบแต่ว่าอ่ะถ้าพูดให้เข้าใจง่ายเลยเป็นเป็นแชมมันจะมีความเป็นแชมพูยาที่เซนเอ่อที่เขาเรียกว่าสัมผัสในการใช้ทุกอย่างอะไม่เหมือนแชมพูยา
อ่า อ่า
มันเป็นแบบเอ่อ dermatology อะนึกออกไหมครับก็คือแบบแพทย์ผิวหนังแนะนำไม่ใช้แต่ว่าถ้าพอพูดแบบเนี้ยคนจะจะติดภาพกับว่าต้องเป็นแชมพูที่กลิ่นเหม็นๆใช้ยากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือไม่เลยคือแบบเปลี่ยนความคิดเลยว่าแชมพูที่แพทย์ผิวหนังแนะนำก็อ่าสามารถเป็นแบบแชมพูที่มีความรู้สึกในการใช้ที่ดีได้อะไรเงี้ยใช้ง่ายครับ
อ่า
สัมผัสมันก็คือนุ่ม
ใช่กลิ่นหอมด้วยใช่ใช้ง่ายด้วย
อ่า เราใช้มาหนึ่งปีแล้ว
ใช่ครับ
เออเป็นยังไงบ้างตอนนี้ผมดกดำ
รู้สึกดีขึ้นเยอะอันนี้อันนี้ถามช่างผมเลยช่างผมบอกว่าผมดีขึ้น
เออ
หมายถึงว่าเราใช้ทั้งอันนี้แล้วก็ใช้อ่าเซรั่มด้วยใช่ครับ
อืม
สูตรใหม่นี่เป็นยังไงฮะที่ที่เปิดตัววันนี้
สูตรใหม่อ่ะคือมันจะมีอันนี้มีสูตร two in one ด้วยสำหรับบางคนที่ยิ่งแบบไม่ค่อยชอบใช้ครีมนวดอันนี้คือเป็น two in one คือมีแชมพูบวกครีมนวดด้วยเลยในตัวใช่ครับ
แล้วปกติเตมีการสระผมกี่ขั้นตอน
เออวัน
วัน
วันหนึ่งเหรอคือเอาจริง เพิ่งรู้ว่ามันเยอะไปอ่ะคือเตสระทั้งเช้าเย็นเลยไง
อ๋อ
แต่จริงๆอ่ะถ้าถ้าเป็นไปได้ก็สระครั้งเดียวเพราะว่าแต่เราเซ็ตผมใช่ไหม
อ่า
เราทำงานแทบทุกวันอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องต้องสระแบบ full step แบบทุกวันนะนึกออกไหม
อ่า
คือเหมือนบางทีเซ็ตแบบเยอะมากๆอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะแบบ product บนหัวเยอะเราก็จะลงครีมนวดก่อนให้มันเพราะบางทีอ่ะนึกออกไหมครับว่าใช้ใช้แว็กเยอะๆอ่ะ
อ่าอ่า
เอามือสากเข้าไปเงี้ยดึงไม่ออกอ่ะ
อ่า
เราก็ต้องใช้อ่าครีมนวดให้มันมัน soft ลงก่อนแล้วล้างหนึ่งทีแล้วก็บางทีใช้แชมพูสองสองรอบอะไรเงี้ย
อ่า
งั้นแสดงว่าตัวนี้มันก็มีมีส่วนหนึ่งของส่วนที่ให้รากผมแข็งแรง
ใช่มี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 หลายสูตรเลยครับมันจะมีสูตรเพิ่ม volume ของผมด้วยสูตรสีอ่าสูตรสีสูตรสีม่วงแล้วก็สีแดงคือช่วยลดอาการผมขาดร่วงหลุดร่วงใช่แล้วก็สีเขียวก็จะสีเขียวจะเน้นเรื่องแบบหนังศีรษะบางคนเป็นแบบยิ่งอากาศร้อนๆเงี้ยมันจะแบบบางทีออกไปวิ่งหรือไม่ต้องวิ่งหรอกเดินออกตากแดดหรือ ที่แบบเหมือนแบบ outdoor อ่ะเราจะรู้สึกว่าคันๆหนังศีรษะอันนี้ช่วยได้ครับ ใช่
อ่ะนั้นเตฝากหน่อยครับสำหรับ
ครับก็ฝากด้วยนะครับบางคนแบบ เดี๋ยวนี้เป็นยุคที่ทุกคนหันมาใส่ใจดูแลร่างกายมากขึ้นด้วยซึ่งผมว่าหนังศีรษะก็เป็นหนึ่งในในส่วนที่คนอยากจะหันมาสนใจดูแลมากขึ้นถ้าใครแบบเอ่ออยากจะเป็นมือใหม่ในการดูแลผมนะผมแนะนำอันดับหนึ่งเลยครับ Vichy The Cause ครับดีสุดๆครับดีที่สุด
วันนี้ก้าวบ้านออกจากจากออกก้าวออกจากบ้านเท้าไหนคะ
คือตอนนี้ไม่สงสารตัวเองสงสารแฟนๆเพราะว่าเพราะว่าแฟนๆวิ่งงาน
เออไม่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  อ่า
คือวันนี้นี่เต โพกซังแล้วก็นิวเนี่ย
อ่า อ่า
ออกงานคนละงานกันหมด
อ่า
แล้วคือแบบแฟนๆก็อยากจะแบบไปหาให้ครบแบบ
ทุกคน
ทุกทุกแฟนทุกคนใช่ไหมก็ ต้องวิ่งไปวิ่งมาแล้วฝนตกก็เดินทางลำบากอีกอะแบบเห็นใจมากๆแบบขอบคุณทุกคนมาก
ช่วงนี้บ้านเราค่อนข้างฮอตเนาะ
เออเรื่องฝน แต่วันนี้แฟนคลับก็ไม่ถอยเลยนะที่ไม่เข้าใจเลยยอมยอมยืนตากฝนกันอยู่
ใช่ขอบคุณมากขอบคุณมากๆครับทุกคนน่ารักมากๆจริงก็อันนี้คือก่อนก่อนเตจะเป็นงานยัยซัง
อ่า
งานนิวคนคนแรกแล้วก็งานยัยซังต่อแล้วงานเต
เออ
ใช่
ครอบครัวเรา
ก็ก็แข็งแรงเนาะ
ใช่ ก็รอซื้อคฤหาสน์ให้ยัยซังอยู่
อ่า
ยัยซังอยู่คนเดียวด้วยนะ
อ่ะขอพื้นที่ค่ะสักกี่ไร่ดีคะ
อะไรนะครับ
ซื้อพื้นที่สักกี่ไร่ดีให้ลูก
ยัยซังลงอยู่ในทะเลดีกว่าน่าจะอิสระ
เอาไปว่ายน้ำเล่นเหรอ
อะไรนะครับ
เอาไปว่ายน้ำเล่น
นี่ไงจะซื้อซื้อเกาะให้ยัยซังอยู่
ด้วยอะไร อ๋อยังไงต้องความซนต้องควรอยู่ในเกาะ
ใช่ใช่
ไม่ควรจะไปไหนกับ
เวลาแบบทำโทษอย่างเงี้ยปกติเอ่อพ่อแม่คนอื่นอาจจะแบบให้ลูกเข้ามุมอย่างเงี้ยครับพอเราก็คือไปเกาะไป
ปล่อยเกาะเลยปล่อยเกาะเลยเอ
แต่
อ
แต่วันนี้ลูกคุณออกงานคนเดียวครั้งแรก
คนเดียวครั้งแรก
เออเป็นไงคุณ
ไม่ห่วงเลยเอาจริงนะลูกเก่งกว่าพ่อแม่ด้วยซ้ำตอนเนี้ยลูกเก่งกว่าพ่อพ่อป๊าป๊าด้วยซ้ำคือลูกแบบ
อ่า อ่า
ลูกมีความสดใสสูงมากคือตอนนี้ตาใสมาก
อืม
อ่าครับ ครับผมก็ไม่ต้องห่วงเลย
อ่า
ช่างพูดช่างเจรจาเจ้ยแจ้วเก่งสุดๆครับ
มี train ก่อนไหมคะ
อะไรนะครับ
ออกงานเนี่ย
ไม่จะ train เขาก่อนไหม
ลูกเอ่อแกจะแกจะพกเบ็ดตกปลาไปเอาไว้ตกคุณยายทุกครั้ง
อ่า
หลังๆวันนี้มีพกแบบไม้คทาด้วยอยากเป็นดรัมเมเยอร์
อืม
ใช่
แล้วอย่างเรามาคน
ล่าสุดเหมือนไป
อ่า
ตกไม่ใช่ตกเหมือนแบบไป ไป ไปเจอพี่สาวเจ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 ฟรีนเจเจเบกกี้ใช่ไหม
อ่า
ร้ายจริง
นอกจากจะตกเหล่า ยายๆแล้วก็ตกผู้บริหารค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสำหรับลูกคุณ
ๆครับ ใช่ใช่ใช่
ขายเก่ง
แล้วต่อไปถ้าเกิดเขาจ้างลูกแล้วเขาแถมพ่วงแถมพ่อแล้วทำยังไงทีเนี้ย
พ่อยอมไปฟรีให้ครับ
เอา
<laughs> ไปเลยไปเลย
ทำเพื่อลูกก่อนเนอะ
ใช่ใช่ก็ ไปออกงานเป็นเป็นแบบด้วยกันมันก็สนุกอะไรอย่างเงี้ยใช่
ยิ่งกับเอาพอมาคนเดียวยิ่งเหงาไหม
อ่าไม่ ก็ไม่ไม่เหงานะก็เรารู้แต่ละคนก็มีงานแบบบางทีก็เขาเรียกว่าแยกกันทำงานบ้างก็เป็นสีสันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
วันนี้นอกจากลูกทำงานแล้วน้ น้องรักของคุณก็มาทำงานด้วยนะ
ใช่ครับ
รักไหมรักไหม
สกายรักไหม
สกายอยู่ที่นี่เหรอ
อ๋อใช่ก็อยู่ข้างหลังเรานี่แหละ
ใช่เขาผ่านไปแล้วเมื่อบ่ายเมื่อบ่ายใช่
จริงเหรอ กลับไปยังอ่ะ
ไม่มี
น่าน่าจะสัมภาษณ์เสร็จแล้ว
เป็นยังไงบ้างความรักกับสกายเนี่ยรู้สึกรักกันมาก
ยังไงยังไงน้องรักเหรอน้องรักจริงไหม
ไลฟ์เป็นอ่ะหนึ่งเลยนะเป็นน้องตั้งแต่อ่า สวนกุหลาบ
อ่า
เออ
อ่าเราอยู่ในรั้วสถาบันเดียวกัน
อ่ะ
เด็กสวนกุหลาบก็ confirm ได้ประมาณหนึ่งแล้วว่าไม่ไม่ปกไม่ใช่ปกติไม่ อ่าเออไม่ธรรมดาทุกอ่าสักคน
อ่า
มาเข้า จี เอ็ม ที วี อีก
อ่า
ก็รู้สึกว่าเออนี่คือรุ่นน้องสองสถาบัน
เออ
สกาย
ช่างต่อปากต่อคำกับเราเหมือนกัน
แล้ว ชื่อแปลว่าพระอาทิตย์เหมือนกันอีก
อ่
อ๋อ
เห็นปะ
า
เออสกายท้องฟ้านี่เตตะวัน
ไม่สกายวงวงระวีแปลว่าท้องพระอาทิตย์ครับใช่
วงวีอ๋อวงวี
เหมือนเหมือนล่าสุดที่เขาบอกว่าคุณมีมวลคุณอยากมวลกับเขาบ้าง
ไม่แต่ว่าผมผมไปต่อนะผมรู้สึกว่า จริงๆอ่ะแฟนๆจะมีแฟนๆทุกด้อมเลยนะในแบบน่ารักตรงที่เขาเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์สูงมาก
อ่า
พอเราเห็นเนี่ยแล้วเราเราคันอยากจะแบบอยากจะคุยด้วยเพราะแบบมันมีความแบบเออเขา
สนุกแล้วมันดูแล้วสนุก
มันเจ๋งเออเขาคิดได้ไงอะแบบอะไรนะไม่ชอบเรียนฟิสิกส์แต่รู้ว่านี่มีมวล
เออ
มวล
เขาเขาเก่งเขาเก่งเรารู้สึกว่าเอออยากต่อปากต่อคำด้วย
แล้วเราไปไขว้อะไรกับเขาในในโซเชียล
ไม่ได้ไฟก็เราก็ไปแซววันนี้แหละเขาก็เลยมาแบบเหมือนเราบอกว่าเอออะไรนะ บอกว่าบอกว่าถึงไม่ได้เป็นคนสูบบุหรี่แต่ขอสักมวนเถอะเพราะเป็นเขามีมวลไง
อ๋อเขามีมวลเขามีมวล
เขาก็เลยส่งเบอร์เลิกบุหรี่มาให้เรา
อ๋อ
เออ ไม่แต่คุณดูฟินแล้วกับ
ใช่
เออกับการที่จะต้องไปแซวเขาอ่ะ
เคมีของเขาอ่ะ
ไม่ผม <laughs> มันมันก็ น่ารักดี
เออ
ผมว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นแบบว่า บางทีมันไม่จำเป็นต้องเป็นเป็นแฟนหรอกหมายถึงว่าเพื่อนกับเพื่อนคนนี้แบบมันเขาเรียกว่าเป็นรูปแบบความสัมพันธ์ที่มันน่าน่าดูน่ารักมันมันมีหมดแหละ
เออมัน
เออ
มันเคยเป็นไหมครับเหมือนแบบบางทีเราเห็นเพื่อนๆสองคนที่แบบอยู่ด้วยกันแล้วมันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือชมอันดับหนึ่งแล้วต้องตกที่เราไง
เป็นอาชีพเหรอนี่
เออ เอามาถึงอีกเรื่องหนึ่งเตส ScarletHeart
ครับผม
ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็อยู่ใน on process ครับ อยู่ใน ขั้นตอนการอ่าไปอ่านบทมาแล้ว
อ่า
เป็นยังไงบ้างสำหรับพี่เตมันน่าสนใจหรือแบบท้าทายไหม
ใช่
ทุกคนก็ฟิตหุ่นฟิตกล้ามกันเธอฟิตอะไร
คือ ฟิตแล้วนี่ไปฟิตเนสต่อเนื่องนะ
จริงเหรอ เอาถอดดิ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวฟ้าผ่า
อ่า
<laughs> ก็ไปไปอ่านบทมาแล้วรู้สึกว่า คือ ทั้งสนุกและทั้งเครียดเครียดตรงที่รู้สึกว่าโหบทหนักเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออหมายถึงว่าบท
เออ
คือเขาเรียกว่าอะไรเดียตั้งแต่ทำงานมาแต่ไม่เคยเล่นอะไรที่แบบดูแบบเป็นพีเรียดแบบนี้บทแบบนี้อะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับเราอะไรเงี้ย
อืม
มีอะไรที่มันท้าทาย
เนี่ยแหละแต่ว่า
เพราะว่าอย่างภูวินบอกว่าเป็นเรื่องภาษา
คือความยากความยากมันคือบท
เอางี้มีใครสัมภาษณ์ไปแล้วบ้างจะได้ตอบถูก
ภูวินบอกว่าภาษาเพราะว่าต้องพูดแบบภาษาเหนือหรือต้องภาษาคนกลางเลย
เอ่อแต่ว่ามันไม่ใช่เชิงแบบมันไม่ใช่เนื้อเหนือแบบโอ้โหแบบ ไม่ใช่โอ้โห แบบพูดออกมาแล้วเป็นน้ำพริกหนุ่มเลยอย่างนั้นไม่ขนาดนั้นอ่ะมันเป็นมีความกลิ่นกลิ่นนะสมมติกลิ่น กลิ่นแกงโฮะนิดหน่อยอ่ะอะไรอย่างงี้มันมีความกลิ่นกลิ่นให้รู้เป็นภาคเหนือแต่แบบไม่ไม่ถึงกับแบบโอ้โหเหนือแบบเหนือร้อยขนาดนั้นเออไม่ต้องมีเออไม่ไม่ต้องมีซับอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วอย่างเรื่องการแบบว่าบูเบอร์อะไร
ส่วน ส่วนวิ
แต่ว่าแต่ว่ามันต้องมี เขาเรียกว่ามันต้องมีเขาเรียกกลิ่นของการพูดที่มันไม่ใช่สมัยใหม่อ่ะนึกออกไหมครับอืม
อ่า
แต่เขาบอกว่าเขาต้องหาตรงกลางว่ามันจะ
ใช่ใช่คือคือคงไม่ได้ไปพูดให้ดูโบราณมากเหมือนแบบ
อ่าอ่า
อ่าคือถ้าสมมติถ้ายกตัวอย่างเหมือนสมมติถ้าเป็นหนังแบบอ่าตำนานสมเด็จพระนเรศวรหรือพระสุริยไทยนะเขาจะพูดให้เป็นดูเป็น
อ่า
แบบเป็นยุคนั้นเลยแต่ของเราก็จะแบบจะมีมีจุดอยู่ว่าจะเอาประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่
ส่วนวินก็บอกว่าต้องต้องเขาหนักใจเรื่องขี่ม้าเราต้องด้วยไหม
ไม่นะคือในทุกเรื่องแต่ว่าเอาพูดจริงคือแต่เป็นการหนักใจที่เต้รู้สึกว่าดีนะดีตรงที่มันทำให้เราอ่ะเราทำงานในวงการมาสักพักแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า มันแบบมีไฟอยากจะแบบพัฒนาตัวเองในหลายๆด้านอะไรเงี้ยเออแบบมีหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้อะไรเงี้ยเนี่ยขี่ม้าเอย พูดภาษาโบราณเอยเราเป็นคนเจนใหม่ด้วยไงเราก็พูดภาษาโบราณยากอ่ะนึกออกปะ
เออลากท้องด้วยหนึ่ง
เออ
ยากไหมการที่ต้องไปฝึกการขี่ม้าเนี่ยเตตะวัน
อะไรนะครับ
ยากไหมกับการที่ต้องไปฝึกขี่ม้าเนี่ยแล้วมันต้อง
ลำพังจะเดินปกติเรายังยากเลย
เออ
ยิงธนูอีกนะมีไหม
แล้ว
ใช่รู้ได้ว่ามีธนูครับ
และ เออ
มีใครบอกแล้วเหรอครับ
ไม่มีสิแต่เห็นเขามีซ้อมไงเอ้
อ๋อโอเค
เอ
อ่ะแอะแอะ
อ
ย
อ่าก็ต้องเป็นธรรมดาแหละยุคนั้นมันก็ต้องนึกออกไหมล่าสัตว์กินอ่ะ
เอออยู่บนมาหลังม้าที่แล้วต้องจำบทให้ได้ด้วย
นี่แหละครับทุกคนฝากขอกำลังใจหนักๆเลยครับก็แต่ดีตรงที่เรามีแรงฮึดเลยอ่ะกลับไปมอเราก็ต้องรู้สึกว่าเออทำการบ้านในในใน
เออ อ่า
part นี้ดีกว่าอยากแบบพัฒนาตัวเองด้านนี้ด้านนี้อะไรเงี้ย
อีกอย่างช่วงนี้หลังๆในช่วงที่ตึกเราคึกคักมากเลยนะ
ใช่เพราะว่ามีเด็กๆมีหลานๆเยอะ
ในฐานะ อ่า ในในฐานะเราหัวแถวแล้วตอนนี้เป็นไงครับ
หัวหัวแถวในเรื่องของอายุใช่ไหมครับ
เออใช่เราหัวแถวแล้วเราเราหัวแถวแล้วแถวยาวมากเดี๋ยวนี้จะขับว่าแถวตึกอโศกยาวถึงพารากอนแล้ว
ก็ไม่หัวสุดละกันอ่า
อ่า ยังไม่อยู่ยังไม่สุดอีกเหรอเราอ่ะ
ไม่น่าสุดละกัน
เขาก็สร้างเสาตึกเหมือน
เออ เออ
อ่
กันนะ
เออเออ
าไม่น่าสุดแต่ว่ากลุ่มหน้าหน้าอ่าอ่าใช้คำว่าเป็นกลุ่มหน้าหน้า
อืมเรา
อืม
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างในฐานะเราเป็นรุ่นพี่แล้วต้องดูแลน้องๆที่ตามเข้ามาเยอะแยะไปหมด
นี่แหละก็เหมือนที่เมื่อวานเจบอกแต่รู้สึกว่า พอคน ที่อายุต่างกันมันอาจจะไม่ได้ต่างมากนะมาอยู่ด้วยกันเนี่ยความน่ารักคือมันคือการแชร์กันมันก็ทำให้มันทำให้มันมาเจอตรงกลางกันนะว่าเออการอยู่ด้วยกันของคนหลายๆเจนมันอยู่ด้วยกันแล้วมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยคน
เออ
คนเจนเด็กก็รู้สึกว่าเขาเรียนรู้อะไรจากรุ่นพี่ได้หลายอย่างมากที่จะแบบขอคำแนะนำจากรุ่นพี่ไอ้คนโตกว่าก็รู้สึกว่าเออเราต้องเขาเรียกว่าอยู่กับคนเด็กกว่ามันก็จะซึมซับพลังงานความเด็กบางอย่างเข้ามาในตัวเราทำให้เรารู้สึกว่าเราสดใสอยู่อะไรเงี้ยมันคือการช่วยเหลือกันและกันแต่ว่าน่ารักตรงนี้แหละ
แล้ว
เจอเด็กสุดกี่เท่าไหร่
เจเด็กสุดก็คือสองคนรวมกันถึงยังไม่เท่าเรายังไม่เท่าเราอะ
แล้วเราเราหวั่นหวั่นบ้างไหมเรื่องบทอ่ะ เราหวั่นหวั่นเรื่องบทบ้างไหม
อะไรนะครับ บทอะไรนะครับ
เออเรื่องบทอะเราหวั่นหวั่นทั้งวันนี้ก็เออเป็นเป็นคุณพ่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณอาแล้ว
หวั่นครับหวั่นว่าเฮ้ยเราแบบกลัวเดี๋ยวอัลมอนด์โปรเกรสจะมาแย่งบทพ่อเราอะไรเงี้ยก็มีหวั่นหวั่นบ้างพูดเล่น <laughs> บทพ่อเราเป็นของฉันอะไรเงี้ยพูดเล่นพูดเล่นไม่ก็ไม่หรอกครับหวั่นเรื่องบทคือยังไงนะ
เออ ก็คือกลัวว่าเดี๋ยวเราต้องขยับหน่อยอาจจะพระเอกกลายเป็นไม่แล้วไม่พระเอกแล้วทีนี้ขึ้นอาจจะเป็นพี่พระเอกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพ่อเหรอโอ้ยงั้นตอนนี้เล่นเป็นพ่อหยัวก่อนแล้วกัน
เป็นพ่อพ่ออยู่มาก่อนนะ
เออพออยู่เหรอ เป็น daddy ปะ
อย่าเอาอยู่นะอย่าเอาอยู่นะ
อยู่เพราะคือเอาไงคือแต่ว่า
เอออย่าอยู่
จี เอ็ม ที วี เขาก็จะแบบมี คือเขาก็มีเด็ก เยอะเข้ามาใช่ไหมนักแสดงโตค่ายก็ต้องโตตามในที่หมายถึงว่าก็จะมีซีรีส์ก็จะแบบหลากหลายมากขึ้นคือแต่ก่อนเราจะเน้นแบบซีรีส์วัยรุ่นซะเยอะแต่พอแบบเรามีแบบเขาเรียกว่าเราทำซีรีส์มาเยอะมากขึ้นอะปีนึงเป็นหลายเรื่องมากๆอะเราก็เราก็ไม่สามารถทำแบบวัยรุ่นอย่างเดียวได้นึกออกไหมก็ต้องเป็นซีรีส์แฟนตาซีบ้างซีรีส์ นู่นนี่นั่นบ้างวัยเออ ถูกไหมมันก็มีเขาเรียกว่ามีหลากหลายพื้นที่ให้ให้เราลงไปเล่นอะไรอย่างงี้
งั้นเราก็ต้องปรับตัวเปลี่ยนการทำงานตามช่องต่างๆได้มากขึ้น
ใช่ใช่
อ่ะโอเค
ท้ายอ่ะฝากฝากรวมๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับทุกคนฝาก
พี่อามาบอกว่าจะบอกให้
วิชี่เดอะคอร์สนะครับทุกคนแล้วก็ฝากเตตะวันฝากเนี่ยครับฝากหลานๆทุกคนฝากน้องๆนักแสดงทุกคนในตึกด้วยนะครับ
โอเค
แค่นี้เป็นการเป็นการ
ขอบคุณค่ะ เป็นการเป็นการ อินเสิร์ตจ้า
มาตรงนี้ เอาเอาที่เอาที่ไม่มีเอาที่ไม่มีไป เสร็จยังคะ
เรียบร้อยไหมคะ